ครับหลังจากที่เราติดตั้งนะครับจอ ตัวจอก้าน Android นะครับ ก็ตัวนี้สเปคก็สี่ แรม สี่ เมกนะครับ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ก็ โอเคนะครับ ใช้ได้ถ้าไม่รีบร้อนอะไร ออกจะอืดๆหน่อยๆนะ แล้วก็หน้า interface ก็ ผมพยายามขอเขาเปลี่ยนนะ แต่ว่า เขายังไม่ให้รหัสมา มันเป็นอยู่ใน factory setting นะ ซึ่งผู้ใช้ทั่วไปจะเปลี่ยนไม่ได้ ผมขอรหัสไปเยอะ ก็โดยทั่วไปใช้ได้นะ ราคา แปดพัน กว่าบาท ถ้าเป็นแบรนด์ดังๆก็ เป็นหมื่นนะหมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ด ดีก็หมื่นแปดเลยนะผมลองลองอันนี้มาก่อน ถือว่า ถ้าไม่ใจร้อนไม่รีบร้อนเนี่ย ก็โอเคนะ โดยก็ใช้ได้แอปทั่วไปครับ จะ ตอนนี้ผมก็เปิด JOOX อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นจะสามาราชมาราช แล้วก็ เปลี่ยน ปึ๊บปึ๊บได้ มี ก็เป็น Android ทั่วไปครับ เข้า YouTube เข้า นะโหลดแอปมาได้ อะไรได้หมดเลย ทีนี้เอ่อ ก็ ผมก็ได้ติดตั้งตัวกล้องถอยหลังไปด้วยนะครับ โดยที่ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ มันก็จะตัดมา โอเคนะฮะ นี่ก็โอเคนะ ตรงนี้ก็ พอเราถอยหลังนะครับ มันก็จะ เปิดกล้องตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วก็พอ เรา กดตรงนี้ปุ๊บเข้าเกียร์ธรรมดาก็เด้งมาตรงนี้ ถอยหลังนะ มาอย่างนี้ โอเค อย่างตอนนี้ก็คือกลับปกติละ ก็ wiring สายนะครับ จากข้างหลังมาข้างหน้าก็โดยผ่าน พวกโครงพวกนี้นะครับ เข้ามา แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะ ที่เป็น ตัวมือถือที่เก็บมือถือนะครับ มือบังนะ อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเอามือถือมาวางนะครับปุ๊บ มันจะอ้าเองก็หนีบมือถือนะ อ่าแล้วมือแตะหลังนี่ครับ แตะปุ๊บ ก็จะอ้าออกมา ตัวนี้ก็ก็เก็บสายนะ เจาะมาลอดข้างหลังมา แล้วก็เอาเอาหลบมาอยู่ข้างในนี้นะครับ เก็บไว้ในนี้ เป็นตัวใช้ไปอยู่ในนี้ สาย ยู เอส บี นะครับ โดยรวมแล้วจอนี้ก็ถือว่าโอเค ในราคา แปดพัน บาทใช้ได้ นะ แต่ถ้าถามความรู้สึกผม อยากได้ดีกว่านี้นะ มันมันอืดไปหน่อย แล้วก็ หน้าตา interface ข้างหน้าเนี้ยมัน ไม่ค่อยสวยและใช้งานไม่ค่อยได้ เดี๋ยวลองดูครับ ลองให้เขาเปลี่ยน ยู ไอ กัน User Interface กัน แล้วก็มีโทรศัพท์ได้แล้วโอเคนะ โทรศัพท์กดโทรได้ อะไรครับ จี พี เอส Google Map ตัวนี้มี จี พี เอส in built in มานะครับ ในตัวเลยว่า เดี๋ยวยังไงนะ เราไม่มีเน็ตก็สามารถที่จะโหลด เอ่อ map ไปเก็บไว้แล้วก็ใช้ออฟไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวอืดๆหน่อยนะเดี๋ยวนะ <laughs> อืดๆหน่อย อืดๆหน่อย อ่า turn turn on device โอเค อ่าอะไรไม่รู้ ก็ ประมาณนี้นะครับ ตัว จี พี เอส นี่น่าจะโหลด map อยู่นะ ไม่มีอะไร ระหว่างรอก็ ดูอื่นก่อนนะครับปุ๊บมา มี วิทยุมีกล้องมองหลังมีบลูทูธมือถือนะครับ ทั่วไป แอปต่างๆ ปรับ อี คิว ได้นะ สำหรับคนที่ชอบจูนเสียงจูนเพลงนะครับต้องเล่นเครื่องเสียง โอเค อะไรฮะ นี่ผมปรับแฟลชหมดเลย ต่อ AUX out ได้นะฮะ โอเค ยังงงอยู่นะ แล้วก็มี setting ค่าได้ ตั้งค่ารถตั้งค่าอะไรเงี้ยครับ ก็ทั่วไปนะทั่วไปทั่วไป setting จอ setting อะไร หลักๆก็คือผมเอามาก็คือเปิด map ดู YouTube แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ๋อเกมถอยหลังครับ เกมถอยหลังอ่าแต่แต่แต่จะได้ใช้ ที่จะได้ใช้อ่าถอยหลัง เนี่ยครับที่จะได้ใช้ ก็น่าจะช่วยได้นะ โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้ก็คือต่อเรียบร้อยนะ เดี๋ยว นี่ที่จับมือถือ ช่องแอร์ของเก่านะฮะ แล้วก็จอใหม่ แล้วก็กล้องหลัง ประมาณนี้ครับ